คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะ รวม 3 นอย เลขชุด 3 ตัวเน้นๆนะคะ งวดประจำวันที่ 14 เดือนเมษายนนะคะเพื่อนๆต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เพื่อนๆคะเรามาดูผลของวันที่ 13 นะคะ พิเศษ 561 เสียดายมากเลยนะคะ ต้องเจาะให้เป็น 571 ค่ะเฉียดไปตัวเดียวเนาะแต้มเดียว ปกติ 405 ไม่เข้านะคะ แล้วก็ 185 ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ หลุดนะคะ หลุดเนาะยังไงก็มาตามกันต่อของวันที่ 14 นะคะเพื่อนๆ ต้อมก็มีมาฝากเพื่อนๆ 9 ชุดอ๋อ10 ชุดเหมือนเดิมนะคะ มาดูชุดแรกกันเลยนะคะ 081 นะคะ 081 เนาะ095 175 นะคะ 318 437 นะคะ 437 แล้วก็ 591 นะคะ 739 781 847 นะคะ 847 เนาะ905 นะคะ 10 ตัวนะคะ เพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะ เพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะต้อมจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพื่อนๆคะแล้วที่สำคัญเนาะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมนะคะขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงในวันปีใหม่นะคะ แล้วก็รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย